สวัสดีค่ะ พบกับ Tawinee คนดีคนเดิมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟอูสตันกำลังจะไปอังกฤษทางเหนือนะ แล้วก็ดูดิ ฝนตกนะ อันนี้ก็คือสัมภาระของเรานะจ๊ะ ฝนตก เมื่อตอนเช้าเรามีแผนว่าจะไปสถานี King Cross นะคะ เพื่อจะไปชานชาลาที่9เศษ3ส่วน4คิดว่าคนจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ฝนตกก่อนนะจ๊ะ แล้วทีนี้ก็ยังไม่หยุดเลย ภาวนานะคะว่า Lake District จะฝนไม่ตก ก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะจ๊ะ และเราก็ได้meal deal มาจาก Marks and Spencer อีกแล้วนะจ๊ะ ก็ ประมาณ 240 ประมาณเนี้ยนะคะ ถ้าเป็นเงินไทยนะ 240 ก็เป็น 6 pound อะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาลองอะไรก่อนดีอะแล้วอันนี้นะคะตากล้องบอกว่ามัน high sugar มากแบบหวานหวานแบบว่าหวานตาแตกแน่เลย มาลองอันนี้ก่อนละกัน อืม ใช่ มันหวานจริงๆ เป็นน้ำลูกพรุนนะจ๊ะ แต่โอ้โห เอ้ยหวานไม่ใช่น้ำลูกพรุนมัน blackcurrant นะ หวานมาก ใช่ใช่ ถ้าแบบว่าเราต้องการ energy นะ อันเนี้ยแบบว่าตื่นเลยอะ เอาอะไรก่อนดี มาเปิดอันนี้เลย พาสต้าสลัดนะจ๊ะ นี่ กินชีส กินทั้งชีส ตายแล้วฉันจะอ้วนไหมเนี่ย นี่ อืม อืม อร่อยอ่ะ มันเปรี้ยวๆอ่ะ มีความเปรี้ยวของซอสอันเนี้ย ที่เป็นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ชีสแต่มันทำให้กลมกล่อมอ่ะ อืม อร่อย เราชอบ มาลอนดอนก็เหมือนเราจะกิน พาสต้าสลัดทุกวันเลย อืม อร่อย อ่ะแล้วก็เนี่ย chiplets นะจ๊ะ ก็เป็นแบบว่ามันฝรั่งทอดปะ เดี๋ยวมาเปิดกันเลย โอ้คล้ายๆเฟรนช์ฟราย นี่ คล้ายๆเฟรนช์ฟรายกรอบอ่ะ อันนี้ก็คนนิยมค่ะ นิยมกินกันนะ เรามาลอง อืม อร่อย มันเปรี้ยวอ่ะ มันเปรี้ยวๆกรอบๆแบบว่าเป็นเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูแล้วอืม อร่อยอ่ะ อืม อันนี้ก็เป็น กลายเป็น one of my favorites อีกแล้ว อืม อร่อย อันนี้ต้องลองต้องลอง นี่จะ carrot cake นะ อืม อืม texture ก็จะแบบว่ามันจะหนาๆ มาลองเลยนะ อืม อร่อยอะ มันหวานแต่แบบว่าไม่ได้หวานจนเกินไป แล้วก็แบบว่ามีถั่วตรงเนี้ย มันก็เพิ่ม texture ให้กับเค้ก อร่อยอะ เราอธิบายไม่ถูกนะคะ ว่าแบบมันรสชาติยังไง เพื่อนๆต้องมาลองกิน แต่เราสามารถแนะนำได้ อันนี้ก็ อร่อยจริง ครีมอร่อยอ่ะ หอมมาก มาที่อังกฤษนะคะ มาที่ Mark and Spencer นะ แล้วก็มา meal เดียวกัน6 พาว 6 พาวก็ประมาณ 240 บาทประมาณเนี้ย ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Holsfoot ก็เป็นโรงแรมที่จัดงานแต่งงานของน้องสาวตากล้องนะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์ข้างในให้ดูนะ แต่ตอนนี้เรากำลังเดินเล่นกัน ก็บริเวณโรงแรมก็จะเป็นอย่างนี้เลย เห็นปะ อันนั้นก็เป็นห้องพักนะคะ นี่ สวยไหม เหมือนคล้ายๆแบบว่าเป็นบ้านของเหมือนท่านดุกท่านเคานต์ของอังกฤษมาก่อนอะ สวยมาก บรรยากาศก็หนาวเช่นเดิมจ้ะ แล้วก็ครึมๆเช่นเดิม แต่ฝนยังไม่ตกนะ ก็คือถ้าอากาศอย่างนี้แล้วฝนไม่ตกนะคะ คนที่นี่ก็จะบอกว่าเป็นอากาศที่ดี กระรอกสีแดงก็เป็นกระรอกที่หายากนะคะ ปกติจะเป็นสีเทาของอังกฤษนะ กระรอกแดงก็จะหายากมาก โอ้ยแต่อยากเห็นนะ แต่ในเมืองไทยก็กระรอกแดงเยอะแยะนะจ๊ะ เราก็จะอยู่ที่นี่ 3 วัน 2 คืนนะจ๊ะ ย้อนยุคไปอีก เดี๋ยวเราจะโชว์เพื่อนๆข้างในนะคะ ข้างในงานแล้วก็ บริเวณสวนข้างนอกอะอย่างที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักนะจ๊ะ ห้องพักของแขกในงานนะ ที่มาก็จะมีญาติ ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่พักอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทางด้านขวามือมันจะเป็นบริเวณจัดงาน แสงมาแล้วจ้า แสงอ่อนๆ เนี่ยดอกไม้เนี่ยสวยมากเลยอะแต่เราไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรนะจ๊ะ มันคล้ายๆดาวเรืองคล้ายๆกุหลาบหรืออะไรสักอย่างอะสวยมากเลย ใครรู้ช่วยบอกนะจ๊ะ นี่ดอกตูมก็เขาก็จะเป็นอย่างนี้ สวยมาก แล้วก็มีสวนอยู่ตรงนี้จ้า ว้าว มันจะแห้งๆหน่อยนะคะ เพราะมันเป็นฤดูอะไรนะ autumn อะฤดูใบไม้ร่วง แต่มันยังสวยอยู่เลยนี่ดอกอันนี้อีกแล้ว สวยมากเลย มีน้องผึ้งอยู่ตรงนี้ ท้องฟ้าครึ้มมาก ดูสิ ครึ้มไหมเหมือนฝนจะตกเลยอะแต่มันถือว่าเป็นธรรมดานะคะ ถือว่าเป็นสภาพอากาศธรรมดามาก แต่ก็มีสีฟ้านิดนึงนะ ถ้าฝนไม่ตกอะก็คืออากาศดี สีต้นไม้ของฤดูใบไม้ร่วงนะคะ มันแบบว่าจัดเรียงกันสวยอะเป็นโทนอุ่นๆนะ แต่ก็ยังหนาวอยู่นะจ๊ะ โทนอุ่นแต่แบบว่าอากาศหนาว แล้วนี่ก็จะมีอีกสวนหนึ่งนะจ๊ะที่อยู่ใกล้ๆกับที่เป็นพิธีของเจ้าบ่าวเจ้าสาว นี่นะคะ ก็เป็นสวนเขาเหมือนคล้ายๆเขาวงกตคล้ายๆเขาวงกตแบบเล็กอะก็น่ารักดี เขาทำแบบน่ารัก เขาใช้พื้นที่ได้แบบว่าคุ้มค่า แล้วนี่นะจ๊ะ พิธีจะอยู่ข้างบนนั้น เนี่ยน้องตัวเนี้ยน่ารักมากเลย เราอยากจับมากเลย แต่น้องไม่ให้จับนะคะ น้องกลัวเรามากอะ <laughs> น่ารัก มีตัวเดียวอะเราเห็นแค่น้องตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ไปดูพิธีกัน ตรงนี้วันนี้เขาจะทำพิซซ่านะคะเราก็จะมาทานพิซซ่าแล้วก็มาดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่เราจะพยายามไม่เมานะ นี่ตึกนี้เลยก็เป็นพิธี นี่ก็จะเริ่มประมาณเที่ยงครึ่งของวันพรุ่งนี้นะคะ She kind of like scared of us but want to play. น้องมานี่มา น้องตามมาได้ไงอ่ะ น้องกลัวไม่ใช่เหรอ น้องกลัวพี่ไม่ใช่เหรอ มาเร็วเมียวเมียวเมียว อยาก น้องจะวิ่งหนีไหมอ่ะ เดี๋ยวลอง น้องคะ อ๋อน้องหนี น้องคะ ต้องมีปลาทูล่อนะ น้องถึงจะมา น้องหิว น่าจะหิวแหละ จะโชว์ทุกคนในบ้านอะในบ้านมันดีมากเลย มันเป็นคฤหาสน์เลยอะ อย่างกับอยู่ในหนังอะนะคะ สวยมาก แล้วเขามีนี่ด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ glass house เหรอ ก็จะแบบปลูกต้นไม้แล้วก็เอาต้นไม้มาอยู่ข้างใน และเราเพิ่งค้นพบสิ่งนี้ในตรงแมนชั่นนะคะ ตรงข้างๆแมนชั่น ก็คือ มันจะมี hot tub อยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ เราก็สามารถมาแช่น้ำร้อนได้เลย <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีคนมาแช่กันไหม แล้วก็ไม่รู้ว่าแขกในงานจะแช่กันไหม เดี๋ยวเราขอดู เปิด <laughs> เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ <laughs> มันหนักไปนะจ๊ะ ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้ ก็คือ hot tub อยู่ตรงนี้ และนี่ก็ห้องของเรา ห้องของเราจะอยู่ข้างบนนะ และเราก็จะโชว์เพื่อนๆกับคฤหาสน์อันนี้กันนะคะ เข้าไปเลย โอ้ เข้ามาก็ อุ่นเลยอะ อุ่นมาก นี่แล้วก็สตาร์ทด้วยห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็ประมาณนี้เลยทุกคน ดูดีไหม ดูเหมือนในหนังอะในหนังอังกฤษยุค แบบว่า ยุค 80 อะไรเงี้ย อันนี้ก็เราก็ ของกินอะไรเราก็อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ3 วัน เดี๋ยวเราจะ โชว์ข้างล่างก่อนดีกว่า มาห้องนี้ก่อนทุกคน นี่เป็นห้องทานข้าวนะคะ ดูสิ เธอจะอยู่สักกี่คนคะ เหมือนห้องประชุมแบบย่อมๆเลยอะถ้ามีประชุมสภาอะไรอย่างเงี้ยมันน่ามากเลยนะ มีกีตาร์ด้วย แต่ห้องนี้ก็ยังไม่เท่ากับอีกห้องหนึ่งที่เรากำลังจะโชว์ทุกคนนะคะ มันเป็นแบบมันเหมือนอยู่ในหนังเลยอะ นี่ ดูสิห้องประชุมสภาไหมล่ะเธอ นี่ ฉันเป็นบอส <laughs> ถ้าอยู่ในบ้านนี้แบบสองสามคนคงจะเหงาน่าดูเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่ง สมัยก่อนนะคะแบบถ้ามีคนรับใช้อะไรเงี้ยเขาก็จะใช้รถเข็นอันนี้เพื่อไป เข็นเอาชาไปเสิร์ฟ นี่มานี่เลย มาตรงนี้เลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องหนังสือ แล้วก็ห้องรับแขกก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ ดูห้องหนังสือดิเขามีหนังสือเก่าๆเยอะเลยนะ แบบเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหนังสือเท่าไหร่นะคะ แต่ตากล้องบอกว่า มันมีหนังสือที่ดีๆเยอะแล้วก็เก่า และหนังสือพิมพ์มันนี่ <laughs> เขาก็บอกว่าวางไว้จัดไว้ มันดูดีอะแล้วก็อันนี้ค่ะ หนังสือที่ให้แขกมาเขียนนะ แบบเราก็เขียนแบบความประทับใจหรือว่าอะไรก็ได้ แต่เดี๋ยวเราจะเขียนช่องเราไว้ในนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะเขียนชื่อช่องเราไว้ในนี้ดีกว่า แล้วก็อันนี้เลยจ้า อันนี้ก็ห้องรับแขก ตอนที่เรามาเราไม่เห็นทีวีนะ แต่ทีวีอยู่ตรงนู้น นี่ ห้องรับแขกดีอ่ะ เนี่ย สบาย <laughs> แบบชมวิว ถ้ามีแสงแดดนะ มันจะสวยมากเลยค่ะ นี่ไง แล้วก็นี่ก็สวนที่เราไปนะจ๊ะ สวนที่เราไปจะอยู่ตรงนู้น แล้วนี่ก็สวนที่มันหย่อมๆอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูห้องกันนะคะ ว่าเราอยู่เป็นยังไง ห้องมันเป็นยังไง เราอยากจะบอกว่ามันมีห้องน้ำแค่ห้องเดียวนะ ในทั่วตรงนี้ มันก็จะเป็นแบบว่ายุคสมัยก่อนอ่ะ เขาก็ใช้ห้องน้ำแค่ห้องเดียวนะ นี่ห้องเราก็เป็นอย่างนี้ อาจจะรกหน่อยนะทุกคน แต่ห้องเราอ่ะเห็นวิวสวนตรงนั้นด้วย แล้วพรุ่งนี้เราจะถ่ายวิดีโองานพิธีบ่าวสาวกัน แล้วก็ต้องออกมาสวยเหมือนเทพนิยายแน่นอน โอเค ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ Good morning ค่ะทุกคน นี่เพิ่งแต่งหน้าทำผมเสร็จก็เตรียมตัวนะจ๊ะ เตรียมตัวไปส่งเจ้าสาวเข้าพิธี เนี่ย ดูสิ มันครึ้มๆอีกแล้วอ่ะ แต่ก็ฝนไม่ตกก็ยังโอเคนะ เราแต่งหน้าเป็นไงบ้าง ขอคอมเมนต์หน่อย วันนี้สวยเต็มที่ นี่เราก็อยากโชว์ชุดนอนอันนี้มากเลย นี่จ้า ไปตำกันได้นะคะที่สยาม Dream Official เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ด้านล่างนะคะ ตามไปช้อปปิ้งกันได้เลย เขามีเดรสสวยๆด้วยนะ ชุดนอนอันนี้สวยมากเลย แล้วก็ใส่สบายมาก ก็กันหนาวได้นะคะ เคยใส่ที่ไทยมาแล้ว ผ้ามันก็ดีนะ ผ้ามันก็ไม่ได้ร้อนไม่ได้อะไรนะคะ แต่พอมานี่ก็กันหนาวได้ แปลกไหม แล้วก็ลายสวยมากที่สำคัญ ชอบมากไม่เหมือนใครนะคะ แปลงโฉมเรียบร้อยแล้วจ้า
หลังจากพ่อแม่บ่าวสาวและเพื่อนสนิทขึ้นมา speech เพื่อแสดงความรู้สึกที่มีสำหรับบ่าวสาวนะคะ ก็น้ำตาซึมกันไปเป็นแถวๆเลย ก็ได้เวลาทานมื้อบ่ายกันแล้วค่ะ แต่มื้อบ่ายในการ์ดเขาเขียนว่าดินเนอร์ที่แปลว่ามื้อเย็นนะคะ จริงๆแล้วคนอังกฤษอะดินเนอร์คือมื้อบ่าย ส่วนมื้อเย็นเขาเรียกว่า supper ก็เป็นศัพท์แบบ old fashion นั่นแหละ ส่วนใหญ่เขาก็ใช้แค่ในงานเลี้ยงเท่านั้น ในชีวิตประจำวันทั่วไปดินเนอร์ก็คือมื้อค่ำ lunch ก็คือมื้อบ่ายมื้อกลางวัน อาหารกับไวน์ในงานคือดีมาก หมูกับเนื้อย่างคือ smoky สุดๆ เนื้อปลาแซลมอนก็ทำดีทำถึงรมควันมากๆ ของหวานก็จะมีบราวนี่ชีสเค้กแล้วก็banana cake อร่อยทุกหน้า แต่เราติดใจไวน์มาก ชื่อว่า Bread and Butter เป็นไวน์ขาว ช่วงค่ำก็ได้เวลาเต้นรำกันบ่าวสาวและเพื่อนไม่มีใครยอมกัน เราถ่ายให้ดูเป็นส่วนน้อยนะคะ เพราะเราอยาก enjoy moment นั้น และไม่อยากรบกวนแขกท่านอื่นและบ่าวสาวด้วย เป็นงานเลี้ยงที่สนุกและเป็นกันเอง และที่สำคัญไม่เป็น traditional จ๋า สนุกสุดเหวี่ยงแต่ก็อบอวลไปด้วยความรักและโรแมนติก
วันที่3นะจ๊ะฝนตก ดีไม่ตกเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานเป็นงานแต่งอะเป็น main งาน อันนี้เราก็กำลังจะทาน breakfast กัน วันนี้สภาพอากาศแปลกมากเลย เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็แดดออก เดี๋ยวก็ครึ้ม เดี๋ยวก็ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ยังไงกันแน่ งง วันนี้เราก็จะมีบาร์บีคิวกันนะคะ วันสุดท้ายของงานแต่งเนี่ยแหละ แต่ก็คือเมื่อคืนน่ะ ก็เป็น main ใช่ไหม วันนี้ก็คือแบบว่าปาร์ตี้สัสๆงานแต่งเมื่อคืนสนุกมากเลยนะ มันเป็นครั้งแรกของเราอะที่มางานแต่งของชาวอังกฤษอะแบบพิธีอะไรแบบไม่ได้มากมายนะคะ ไม่เยอะแยะดีอะแล้วก็ทุกอย่างกำลังดีแล้วก็ลงตัวมากเลย แล้วปาร์ตี้แบบว่าหลังพิธีอะนะก็สนุกด้วย คนก็เต้นกันแบบว่าเราน่าจะถ่ายวิดีโอเยอะกว่าเนี้ย <laughs> แต่ก็คือแบบว่าช่วงเมานิดนึงอะเพราะว่าเราดื่มทั้งคืนกันเลยนะคะ แต่พอตื่นมาก็ไม่ได้hangover นะ ก็เฉยๆอะก็ดีเหมือนกัน ตอนนี้เราก็มากินบาร์บีคิวกันนะคะ ไม่มีต้นแอปเปิลด้วย อร่อยมันก็เปรี้ยวๆ ก็เปรี้ยวๆอ่ะ ลงแรงมาก ก็อร่อยนะเปรี้ยวๆแล้วก็ หวานๆอ่ะหวานๆตอนแบบตรงปลายลิ้นอ่ะ จ้าเราเพิ่งเขียน ช่องเราในสมุด ในโรงแรมอะนะ จะ เป็นโรงแรมเหรอ เป็นโรงแรมคฤหาสน์หรือว่าอะไร Airbnb ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันก็คล้ายๆคฤหาสน์เนาะ นี่จ้า ถ้าใครมา Holes Foot นะคะ ก็จะเห็นเราในสมุดโน้ตนี้ งานแต่งและงานเลี้ยงก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ รู้สึกแบบว่าดีอะที่ได้มีโอกาสมางานแต่งของชาวอังกฤษนะ อาจจะไม่ใช่แบบว่า traditional จ๋า แต่ก็งานออกมามันน่ารักมากอะมันอบอวลไปด้วยความรัก แล้วก็ปาร์ตี้ก็คือสุดเหวี่ยงมาก เพื่อนบ่าวสาวคือแบบว่าสุดเหวี่ยงแบบว่าเต็มที่ไม่มีใครยอมกัน แล้วเราขอลาไปก่อนกับ vlog นี้นะคะ ก็คือยังไม่จบ vlog อังกฤษนะ โปรดติดตามชมตอนต่อไปนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย พบกันใหม่ค่ะใน vlog หน้าก็จะเป็นอังกฤษต่อ ก็รอดูนะคะว่าเราจะไปเที่ยวไหน เราจะไปกินอะไรที่อังกฤษ ก็ขอให้เพื่อนๆโปรดติดตามชม แล้วก็รอชมอยู่นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ See ya.